ความมหัศจรรย์กำ
โห ชอบจังเลยวันนี้มาใน character ที่น่ารักมาก ๆ นะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็น character ที่ชอบที่ชื่นชอบกันด้วยนะคะอ่ะอยู่กับเราแล้วนะคะพี่หนิงก็ขออนุญาตนะได้สัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยนะคะ เราจะถามกันก่อนว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานของเราในวันนี้นะเริ่มจากคุณเกรซก่อนเลย คุณเกรซรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ผมก่อนเลยฮะหรือว่าอ่า
อ่าใช่ดีไหมคะรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคนเยอะมากเลยเนาะ
ครับ ได้ครับ จริงครับรู้สึกดีใจมากแล้วก็เอ่อที่รู้สึกดีใจมากเมื่อกี้ที่พี่เรียกผมว่าน้องเกรซเชิญขึ้นมาบนเวที
ชอบตรงนั้นใช่ไหม
ปกติเรียกลุงนะ
อย่าอย่าอย่าปกติเรียกน้องเกรซแหละถูกแล้ว
ไม่แต่ว่าที่ให้ให้น้องเกรซพูดก่อนนะเพราะว่าน้องเกรซเป็นพี่ของคนอื่นนะคะใช่เปล่า
ครับ อ๋อใช่ครับเรียกว่าพี่ใช่ครับก็จริงๆดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานเลโก้เพราะว่าเราเป็นเป็นแฟนเลโก้จริงๆเล่นจริงๆแล้วก็เราเป็นแฟนดิสนีย์ด้วย
เนาะอืมตื่นเต้นนะคะ
ครับผมใช่
น้องก้าวรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก เพราะว่าเหมือนเราโตมากับเรื่องราวของดิสนีย์แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับดิสนีย์ด้วย
อืม เนาะเนาะพี่หนิงยังตื่นเต้นเลยมางานนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องกราฟล่ะคะ
ครับก็ดีใจเหมือนกันครับผมเพราะว่าเราก็โตมากับทั้งเลโก้แล้วก็ดิสนีย์นะครับเราก็มีโอกาสได้ติดตามทั้งสองทั้งสองแบรนด์นี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
อืมคุณเตค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าคือเราเป็นแฟนของทั้งดิสนีย์แล้วก็เลโก้นะครับยิ่งพอสองแบรนด์ได้มา collab กันเนี่ยรู้สึกว่า warm มือรอต่อเลยครับ อยากจะรีบต่อแล้ว
อืม
นี่มีคอลเลคชันพิเศษออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เนาะเนาะแบบว่า เอฟ ซี LEGO เนี่ยต้องมาจับจองกันงานนี้ให้ได้นะคะ
ใช่ครับ
น้องนิวล่ะคะ
ครับก็ ก็จริงๆก็ดีใจมากครับ แล้วก็ยิ่งตอนนี้แบบ เห็นบอกว่าดิสนีย์ครบรอบร้อยปีด้วยยิ่งฉลองกันไหมคือแบบก็มาร่วมฉลองกับเขาด้วยครับ
อ้าว เนาะ
ครับผมยินดี
นี่เราเรารู้สึกดีใจนะที่เขาครบรอบหนึ่งร้อยปีแล้วเขาก็มาร่วมฉลองกับเราที่เมืองไทยด้วยนะคะอ่ะน้องโอบค่ะสุดท้าย
ใช่ ครับ
ก็จริง ๆ แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลโก้หรือว่าจะเป็นดิสนีย์เนี่ยคือเราเกิดมาจำความได้เนี่ยเราก็น่าจะเห็นทั้งสองสิ่งนี้มาพร้อมคู่กันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเวลามาออกอีเวนต์เนี่ยไม่เคยเจอ
อืม
น้องๆ เด็กๆ ขนาดนี้เยอะแยะมาก่อนเลย ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับผม
อืม เนาะอ่ะถามถามคุณโอบต่อเลยแล้วกันนะคะว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องแต่งตัวอาจจะมีกลิ่นอายของ
ครับ ครับ ครับ
character ตัวละครที่เราชอบนะคะอย่างชุดของน้องโอบเนี่ย
ครับ
inspire มาจากอะไร
จริง ๆ แล้วเนี่ยสีแดงเนี่ยถ้าเป็นดิสนีย์เนี่ยมันจะเป็นมาจาก
อืม อืม
Marvel นะครับผม
อื
ผม represent Iron Man นะครับผมแต่จริง
ม อ่า
ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นกัปตันอเมริกาครับ
อ่า
ใช่เพราะเขามีเกราะแล้วก็มีแบบมีโล่สุดเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เนาะเท่แล้วก็แข็งแรง
ใช่ครับผม
นะคะอ่ะคุณเกรซล่ะคะ inspire จากอะไรคะวันนี้
จริงก็เป็นพี่โทนี่สตาร์คครับ
อื
คืออย่างพี่โอบเนี่ยเขาแบบเป็นไอรอนแมนแบบใส่ชุดแล้วไงสีแดง
ม อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ผมก็เป็นพี่โทนี่สตาร์คตอนชุดเกราะหายไป
ตอนที่กำลังทำงานในการประดิษฐ์ชุดเกราะอยู่อ่า
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ เข้ม
อะไรนะอะไรนะคุณก้าวอะไรนะ
อย่าอย่าไปฟังเวลาก้าวกระซิบอะไรฮะไม่มีสาระครับผม
อ่ะ inspire จากโทนี่สตาร์กนั่นเองนะคะก่อนที่จะกลายเป็นตัวไอรอนแมนนะคะคุณเตล่ะ
ครับ ใช่ครับใช่
character คุณเต
ครับผม
วันนี้
คือพวกเราสองคนชอบ Star Wars มากฮัลโหลดินะครับผมก็แล้วตอนแรกตั้งใจจะแต่งมาเป็นยาน
อ่า
Millennium Falcon แต่ว่าหาชุดที่มันเป็นไม่ได้ก็เลยคุมธีมเป็นสีขาวดำแทน
อ๋อโอเค
อ่าเป็นลูกสมุนดาร์ธเวเดอร์มาวันนี้ใช่ครับ
ก็เลยเป็นดำขาวคู่กันนี่เองคุณนิวล่ะคะ
ก็นั่นแหละครับ คือจริงๆ เป็นแฟน Star Wars ทั้ง เจ็ด ภาคเลยครับ ก็ดูทุกภาคครับ แล้วก็เอ่อตัวละครที่แบบชอบมากๆ มันก็มีอยู่หลายตัวครับ ทั้งแบบฮานโซโล
อืม
มีชิวบัคก้า มี
อืม
ลุคสกายวอล์กเกอร์คือคือทุกตัวคือชอบหมดเลย ไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรเลยครับก็เลยวันนี้ก็แบบเอาแบบง่ายๆก่อนละกันครับผม
อืม
เข้าธีมขาวดำไว้ก่อนครับอืม
ค่ะ ค่ะแต่ก็แต่ว่าถือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ May the Force be with you ครับผม
ค่ะแต่บอกเลยนะไม่ว่าจะชุดไหนก็ดูเท่ดูดีมากว่าไหมคะเนาะถ้าถ้าดูดีขอเสียงปรบขอเสียงดังๆใส่เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะนะดูดีเท่ทุกคนอ่ะคือจะถามว่าวันนี้คุณก้าวกับคุณครับแต่งตัวมาใน character ไหนเนี่ยก็ไม่ได้นะเพราะว่าเห็นชัดเจนมากเลยนะคะเอาเป็นว่ารู้สึกยังไงวันนี้แต่งตัวเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงอะคุณก้าว
จริงๆ โจทย์ยากมาก เพราะว่าดิสนีย์เนี่ยชอบแทบจะทุกตัวเลยแต่ว่าก็คิดไปคิดมาเป็นเจ้าหญิงเบลดีกว่า
อ๋อ อืม
เพราะว่าจริงๆ เจ้าหญิงเบลเนี่ยก็เป็น character ที่เอ่อมั่นใจตัวเอง แล้วก็มีความกล้าหาญแล้วก็ใจดีด้วย แล้วก็จริงๆ
ค่ะ
อยากเป็นมานานแล้วค่ะ
อืมได้เป็นสมใจแล้วนะวันนี้น่ารักด้วยนะคะคุณก๊อฟล่ะคะเป็นเจ้าชายในวันนี
ใช่ค่ะ
ค้รับก็พี่ก้าวเป็นเจ้าหญิงเบลใช่ไหมครับผมก็ต้องเป็นเจ้าชายอดัมครับผมใช่เราต้องเป็นเจ้าชายมาคู่กับเจ้าหญิงครับผมวันนี้
อ๋อเจ้าชายหลังจากที่คำสาปได้ผ่านพ้นไปแล
ถูก้ต้องครับ
วก็จะรูปงามหล่อแบบนี้นั่นเองนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะต่อกันเรื่องของ character แต่ละท่านเนี่ยได้เล่ากันแล้วว่าแต่ละท่านแต่งตัวมา inspire จากชุดอะไรนะคะอยากให้เล่าถึง character ที่เราชื่นชอบทำไมถึงชอบโทนี่สตาร์คหรือว่าไอรอนแมน
จริงๆผมว่า ดิสนีย์ที่มีโทนี่สตาร์กเนี่ยคือ character ของโทนี่สตาร์คค่อนข้างเป็นสีสัน
อืม
ในเรื่องของไอรอนแมนแล้วก็ในเรื่องของหลาย
อืม
ๆ เรื่องที่เป็นของฝั่งมาเวลนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็น
อืม
character ที่มีสีสันแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็เป็นอะไรที่ชัดเจนเวลาเขา
อืม
จริงจังเวลาทำงาน หรือว่าเวลาผิดหวังเรื่องอะไร เวลาจะเอาคืนไปให้ถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยผมว่าเป็น character ที่เท่ดีใช่ครับ
อืมอืม ค่ะ คุณโอบเองคิดเหมือนกันไหมเรารู้สึกว่ามันนี่เป็นเป็น character หนึ่งที่อยู่ในความทรงจำเราไหมอืม
ใช่ครับ อย่างเอ่อตัวกัปตันอเมริกาเนี่ยคือผมรู้สึกว่าปกติเนี่ยเนื้อเรื่องมันก่อนหน้านี้คือเขาเป็นคนที่อ่อนแอใช่ไหมครับแต่วันหนึ่งเนี่ยวันที่เขาเข้มแข็งมากๆแล้วเนี่ยเขากลับออกมาต่อสู้แล้วก็ปกป้องทุกคนเพื่อเพื่อเพื่อ
อืม อืม
คนที่เขารักกับหรือเพื่อนเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เนาะคุณเตคุณนิวล่ะ เรามีความทรงจำไหมว่าเราเนี่ยได้ดู Star Wars แล้วเราประทับใจอะไร ตอนนั้นเราดูกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ชอบ อ่าอุ้ยเด็กมากชอบชอบองค์หญิงเพชรเม่อามิดาล่าครับผม
เด็กเนาะ อืม
เพราะชอบนาตาลีพอร์ตแมน
โอ้ชอบนางเอกเวอร์ชันนู้นอ่าแต่ก็ไม่เด็กมากนี่ยังเด็กอยู่เมื่อไม่นานมานี้เอง
<laughs> ครับผมใช่นิวชอบใคร ใช่ครับเป็นใช่
ครับอันนี้ก็อ๋อคือ Star Wars เป็นเรื่องที่แบบผมว่ามันแปลกดีคือเขาทำจากเจ็ดมาหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบตอนเด็กๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะติดตามให้มันครบอะไรเงี้ยครับจนแบบเอ้ยดูภาคหนึ่งที่แบบทันสมัยมากๆแล้วรู้สึกว่าเทียบกับภาคเจ็ดเนี่ยมันก็ยังแบบ
เนาะ อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ
แทบจะไม่ต่างแค่แบบต่างกันอาจจะแบบเป็น
อืม
feel ของมันเฉยๆแต่ว่าด้วยด้วยความที่เขาเก่งมากอะไรเงี้ยผมเลยเลยชอบ Star Wars ครับแล้วก็
ค่ะ
อาจตัวที่ชอบอาจจะเป็นเนี่ยครับ <laughs> ชิวบักก้า
เออ พี่ก็ชอบ น่ารักเนาะ
ใช่
มันน่ารักไง
ใช่ชอบแบบพวกสัตว์แปลกๆในเรื่องครับมันน่ารักเยอะครับใช่
เออ เนาะอืมนี่มางานนี้ก็ถือว่าฟินเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นมาเป็นกองทัพเลยนะคะ
ใช่ครับ มีวันนี้มาเป็นกองทัพทั้งทั้งกองทัพเลยครับดาร์คเวเดอร์
มาทั้งกองทัพ นะคะอ่ะคุณคุณกราฟแล้วก็คุณก้าวเองล่ะ แน่นอน character Beauty and the Beast เนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักนะ เรามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ
ค่ะ
character นี้มา
จริงๆก็เป็นเจ้าถือว่าเป็นที่ที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าเจ้าหญิงก็คือถือว่ามีความเข้มแข็งกล้าหาญแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เลยแบบว่าเออ
อืม
pick up อันนี้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าพูดถึงดิสนีย์จริง
อืม
ๆ แล้วที่ชอบจริง ๆ แล้วอันดับหนึ่งในใจก็คือมิกกี้เมาส์
อ๋อแล้วอุ้ยได้เจอ
ใช่มิกกี้เมาส์นี่ถือว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของดิสนีย์เหมือนกันเลยนะ
อืมอืม จริง
เพราะว่าเป็นตัวแทนของโลกแห่งจินตนาการที่แบบเออดูแล้วแบบเป็นโลกความเป็นจริงได้อะคือมันดูแล้วแบบเออมันมันเหมือนจะอยู่
อืม อืม ค่ะ เนาะเนาะเนาะ
นี้กับเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อยู่ได้กันตลอดไปอ่ะงั้นน้องก้าวอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะ วันนี้ต้องอยู่กับเราก่อนอืม
จริงป่ะคะโอ้ย
ต้องอยู่กับเราก่อนนะอืม
จะได้ถ่ายรูปแน่เลย
นะนะ แล้วน้องกราฟล่ะคะ เรายังเคยดู Beauty and the Beast ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยมา
ครับผมเอาจริงๆผมเป็นเคยดูหนังเจ้าหญิงทุกเรื่องเลยนะครับตอนเด็ก
ชอบไหม อ๋ออ๋อเหรออืม
ใช่เราเป็นแฟนเจ้าหญิงของดิสนีย์ด้วย
เหรอเหรอเหรอ อืมฮะ
เอาจริงๆเราชอบแอเรียล
โอ้ชอบแอเรียล
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เรามาเป็น Beauty and the Beast ไง
อืมอืมอืม
เราก็เลยต้องแบบนี่นิดนึง
เดี๋ยวนะแอเรียลเนี่ยพระเอกเขาชื่ออะไรเอริกใช่ไหมเอริกปะอุ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเรานัดเป็นเอริกกันนะเออดีไหมแล้วใครจะเป็นแอเรียลล่ะ
เอางั้นเลยเหรอครับ ใครดีครับ พี่เตเป็นแอเรียลไหมครับ
พี่โอบพี่โอบ
<laughs> อ่ะได้ได้ได้โอเคอ่ะ
แล้วก็มีอีกตัวที่ผมชอบด้วยนั่นก็คือตัวโดนัลด์ดักครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะเขาเป็นเป็ดที่แบบ
ครับ
เหมือนเป็นตัวสร้างสีสันให้กับเรื่องด้วยครับผมรู้สึก
ทำ
เนาะ
ทำเสียงโดนัลด์ดักได้
รู้สึกสนุกมาก
ฮะ
ไหมครับ
อะไรครับ
เอาเสียงโดนัลด์ดัก
อุ้ยอุ้ยเหมือนน่ะเก่งจังเลย
เหมือนไหมครับโอเคครับผม
เหมือนเหมือนจริงๆภายในงานของเราเนี่ยที่จะจัดไปถึงวันที่ สาม กันยายนเนี่ยก็มีความพิเศษที่เราจะได้พบกับ character ดิสนีย์นะไม่อยากจะบอกเลย เดี๋ยวก็มีทั้งมิกกี้ มีมินนี่ มีโดนัลด์ดักมีเดซี่ดักด้วย ก็ต้องติดตามกันนะคะอ่ะขอเป็นตัวแทนนะคะ น้องก้าวกับน้องกราฟอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ อยากให้พูดถึงเลโก้สักนิดหนึ่งว่าปกติเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะก็สะสมก็เป็นคอลเลกชันที่เราแบบว่ารอคอยนะคะ ของคุณก้าวเองมีคอลเลกชันไหนที่เราแบบรอคอยหรือว่าชอบไหม
โอ้ยพลาดไม่ได้ก็ต้องเป็น Disney Castle ค่ะจริงๆมีอยู่ที่บ้านอันนึงเป็นแบบอันแรกเลย
อื ม อืม
แต่ว่าอันนี้คือเขาออกใหม่ก็พลาดไม่ได้ที่ต้องเก็บสะสมค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ที่ยอดปราสาทเขามีพลุด้วย
ค่ะ อ่า
ก็เลย รู้สึกว่ายังไงก็ต้องมีให้ได้ค่ะปีนี้
นี่แสดงว่าไปสถานที่จริงมาแล้วเนาะ แล้วก็เลยอยากจะมีจำลองเอาไว้ที่บ้านอีกชุดหนึ่งวันมีให้จองกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เนาะเป็นคอลเลกชันร้อยปีของดิสนีย์นะคะอ่ะของน้องกราฟล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีคอลเลกชันไหนที่เราเล็งไว้อยู่
ครับผมงั้นผมเอาเป็นคุณปู่อัพละกันครับผมอ่ามีใครเคยดูบ้างครับ
เรื่องอัพนะ
เรื่องเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันที่แบบผมรู้สึกประทับใจมาก ก็เลยอยากจะรู้สึกว่าเออเขาออกคอลเลกชันนี้มาก็อยากจะเก็บเอาไว้ด้วยครับ
อืมโอเค
มีนกอีโกยไหม
อะไรนะคะ
นกอะไร นกนกอีโกย
ไม่มีพี่ไม่มี
อะไรแซวอะไรกัน
อ่ะก็มันจะมีนกนกในเรื่อง
มีนกอีก๋อยอีก๋อยนกอีก๋อยชอบมากนกอีก๋อยอะไร
นกอีก่อย นกอีโกย นกอีก่อย
อีก๋อย
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวงานนี้เดี๋ยวอยู่ในงานแล้วเดี๋ยวเชิญทุกคอลเลกชันเลยนะ เพราะว่ามีคอลเลกชันที่น่าสะสมมากๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา ขอเสียงปรบมือดัง ๆนะคะ แต่อย่าเพิ่งรีบไปไหน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกันนะคะ Let me invite on the stage once again คุณ Damien, could you come up on the stage and join us for the photo session? เรียนเชิญคุณเดเมียนโมโหนะคะ หัวหน้าคณะบริหารประจำประเทศไทย รองประธานอำนวยการหน่วยธุรกิจผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคประเทศไทยและลาวบริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัดนะคะ Also, let me welcome on the stage คุณ Rohan Mata, Marketing Director B U Southeast Asia เรียนเชิญคุณธนพรตันติยานนท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และเรียนเชิญคุณปรีชาอาชามงคลค่ะ ได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกัน อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ และเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ เรามีเซเลบริตี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวแฟนคลับเลโก้แฟนคลับดิสนีย์ด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา เดี๋ยวเราจะได้เชิญขึ้นมาถ่ายภาพกับเราเป็นช็อตที่สองนะคะ รอเพียงครู่เดียวนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะคะ งานนี้ก็คืองาน LEGO X Siam Paragon Reveal the Wonder Retail Pop-up Event Inspired by Disney's one hundredth Anniversary โดยครั้งนี้เลโก้ค่ะ ได้ร่วมกับสยามพารากอนขนขบวนทัพสินค้ามาในงานเพื่อฉลองดิสนีย์หนึ่งร้อย ปีนะคะ ทั้งเลโก้ดิสนีย์และสยามพารากอนจับมือกันร่วมกันนะคะทำให้ความฝันความสุขและความทรงจำที่แสนงดงามของทุกคนนั้น จะได้กลายเป็นจริงค่ะ โดยทุกท่านจะได้พบกับเรื่องราว และก็character สุดคลาสสิกที่ทุกคนหลงใหลกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ อย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังจะได้พบกับการแสดง LEGO Collection หายากอีกด้วย อันนี้ช็อตที่หนึ่งอยู่นะคะ This will be the first shot. I'd like to request all of you will still remain on the stage for the second shot. เดี๋ยวขอส่งซิกมานะคะถ้าหากว่าช็อตที่ สอง พร้อมนะคะ วันนี้ เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราได้รับเกียรติจากเซเลบริตี้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ เรียนเชิญคุณกระแตและครอบครัว เรียนเชิญเลยนะคะ เรียนเชิญคุณนุ้ยสุจิราและครอบครัวค่ะ เรียนเชิญคุณมิกคุณเบนซ์และครอบครัวค่ะ เรียนเชิญคุณบีปิติพัฒน์สารสินค่ะ และครอบครัว เรียนเชิญคุณเอมี่รับพีพรและน้องเอเต้ค่ะ เรียนเชิญคุณมิกกี้และน้องโนล่าด้วยนะคะ โอ้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นจริง ๆนะคะ ที่วันนี้เรามี Family Celebrity นะคะ ที่ต่างก็เป็นทั้งแฟนคลับของ LEGO แล้วก็แฟนคลับของ Disney นะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีดิสนีย์ที่สยามพารากอนแห่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่ สองช็อตสุดท้ายนะคะ เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนได้ทำการบันทึกภาพนะคะ แล้วก็ระหว่างที่บันทึกภาพก็ฝากกันเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่างานของเรานี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะ ที่แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนแห่งนี้กับกิจกรรมพิเศษมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ มาร่วมแต่งตัวโดยได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละคร Disney Character แต่งตัวโดนใจรับไปเลยของขวัญฟรีทุกๆวันนะคะช็อปสินค้าราคาพิเศษจาก LEGO Disney ชมนิทรรศการสุดพิเศษ LEGO Disney Collection รุ่นหายากจากเหล่านักสะสมค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสำหรับเหล่าเจ้าหญิงตัวน้อย มหัศจรรย์วันสวมมงกุฎค่ะใน Little Crown Day และกิจกรรมพิเศษสำหรับเหล่าฮีโร่รุ่นจิ๋วในวันประดับเหรียญเกียรติยศของเหล่าฮีโร่รุ่นจิ๋ว Young Hero Day นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับครอบครัวเซเลบริตี้แล้วก็เซเลบริตี้ทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะคะ แต่ผู้บริหารยังคงอยู่บนเวบนเวทีนะคะ คุณเดเมียน คุณโรฮัน คุณธนพร คุณปรีชา will still remain on the stage. Only our executives will still remain on the stage. ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะให้ Family Celebrity ของเรานะคะ ได้กลับไปนั่งประจำที่ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งความพิเศษที่เราอยากจะมอบให้กับทุกๆท่าน ขอบคุณคุณเกรซขอบคุณคุณก้าวขอบคุณคุณโอบคุณเต คุณนิว คุณกัฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับศิลปินของเราอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเรารอน้องๆหนูๆ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับคิว Meet and Greet ตอนนี้เรากำลังจะเปิดคิวแล้วนะคะ ซึ่งเก้าอี้ลูกเต๋าอยู่ด้านนี้เป็นช่องของจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ อีกสักครู่ค่ะ ขอความร่วมมือนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Meet and Greet ค่ะ ใช้พื้นที่ด้านนอกเออพื้นที่เก้าอี้ลูกเต๋านะคะ
กันได้เลยนะคะ และสำหรับนะคะเพื่อนๆที่อยู่บริเวณโซนด้านบนนะคะ อยากจะมาใกล้ชิดกับภายในงานกับกิจกรรม Meet and Greet ของเรานะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ลงสำหรับนะคะท่านที่ได้นะคะเข้าคิวไว้สำหรับในช่วงของ Meet and Greet ในรอบนี้นะคะ ท่านที่มีป้ายนะคะบัตรสีฟ้านะคะ รวมไปถึงค่ะ ท่าน วี ไอ พี นะคะ เรียนเชิญค่ะ ที่บริเวณด้านหน้า สวัสดี